สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview ค่ะ คลิปนี้อยากจะบอกทุกคนว่าแค่เห็นหน้าพระเอกนะคะ ก็คือหิวหนักมาก ไม่ใช่อะไรเพิ่งคิดไปไกล เพราะว่าพระเอกนั้นจะชวนเราไปทำอาหารกันค่ะทุกคนท่านเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็เป็นตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลย Dine With Love เติมรักปรุงหัวใจ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด สิบหก ตอนด้วยกันนะคะนำแสดงโดยเกาหันหวีจากฟลิปเมื่อรักหมุนรอบตัวเราซึ่ง porlyreview ก็เคยรีวิวไว้แล้วด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะ ประกบคู่กับเจิ้งชิวหงจากเกมรักทะลุมิติ และจากที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าพระเอกของเรานั้นจะมาชวนเราทำอาหารก็เพราะว่าอวี่ฮ่าวพระเอกของเราเป็นประธานบริษัทด้านอาหารค่ะชื่อว่ามื้อต่อไปทานอะไรดีที่มีความเป๊ะความเนียบด้านเวลาเป็นอย่างมาก และตอนนี้ค่ะก็เข้าร่วมถ่ายแล้วก็เป็นสปอนเซอร์รายการอาหาร แต่ว่าดันถูกจับโป๊ะได้ว่าทำอาหารไม่เป็น งานนี้จากกระแสที่แบบจะบวกกลายเป็นตีกลับในทางลบต้องรีบหาทางแก้ไขด่วนๆเลยจ้า ซึ่งก็ค่อนข้างทำให้อวี่ฮ่าวพระเอกของเรานั้นหัวเสียไปไม่น้อยทุกคนไล่พนักงานออกอยู่หลายคน และโชคดีก็เลยมาหล่นทับใส่ซูเข่อหลานนางเอกสาวสวย พนักงานสาวฝ่ายประชาสัมพันธ์พ่วงด้วยตำแหน่งเชฟสาวประจำแผนกใดๆก็คือทุกคน porlyreview ชอบความแบบว่านางเอกมีหม้อน้อยๆอ่ะหม้อเหมือนทำอาหารคนเดียวอะไรเงี้ยอยู่บนโต๊ะ ทำอาหารแอบทำอาหารทุกคนแล้วก็คือประเด็นคือทำบนโต๊ะทำงานอ่ะที่มันก็จะแคบๆนะแต่ความแคบความเล็กนี้ไม่ใช่อุปสรรคในการทำอาหารเพื่อเผื่อแผ่ให้เพื่อนๆในบริษัทแต่อย่างใดเลยค่ะซึ่งนอกจากความเก่งกาจด้านการทำอาหารแล้ว การทำงานของนางเอกของเราซูเคอหลานก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะ จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์แบบติดจรวดพุ่งปี๊ดซึ่งนางเอกก็รับตำแหน่งมาแบบงงๆนะคะต้องรับไปโดยปริยาย แถมพ่วงด้วยอีกตำแหน่งทุกคนก็คือติวเตอร์ส่วนตัวในการสอนอวี่ฮ่าวในการทำอาหารนั่นเองเนื่องจากมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้อวี่ฮ่าวล่วงรู้ว่านางเอกสามารถทำอาหารได้ ก็เลยติดต่อให้ซูเคอลานี่แหละค่ะ เป็นครูเป็นติวเตอร์สาวที่ช่วยทำให้เขาอะทำอาหารให้ได้หน่อยเพราะว่า พี ดี รายการอะสั่งมาอย่างเด็ดขาดเลยนะว่าอัดรายการข้างหน้าอวี่ฮ่าวจะต้องทำอาหารเองจะต้องทำอาหารเองให้ได้ค่ะ งานนี้อวี่ฮ่าวเราจะโชว์ฝีมือเองได้หรือเปล่าก็ต้องตามไปดูกันต่อในเรื่องนะคะทุกคน และก็จากจุดเริ่มต้นการเรียนทำอาหารนี้เองก็กลายเป็นเรียนรู้กันและกันด้วย กลิ่นฟินลอยมาเลยค่ะทุกคนนอกจากกลิ่นอาหารก็กลิ่นฟินนี่แหละค่ะที่ลอยมา โดยที่นิสัยทั้งสองคนก็คือไม่เหมือนกันเลยทุกคน อีห้าพระเอกเนี่ยจะมองว่าเวลาเนี่ยมีคุณค่ามากจะแบบว่าทำอะไรจะคิดตีเป็นตัวเลขหมดเลย มองว่าการกินข้าวเนี่ยยังเป็นการเสียเวลาแต่ตัวเองทำแบบว่าบริษัทเกี่ยวกับอาหารนะ ในขณะที่นางเอกอะมองว่าการทำงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่เอาชีวิตอะมาใช้กับการทำงานซะหมดนะคะ มองว่าการทานอาหารร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่อบอุ่น เพราะว่านางเอกอะจะแบบว่าไม่ทำแบบว่าอะไรล่วงเวลาไม่ทำ โอ ที เลยนะ แล้วการได้มารับตำแหน่งผู้อำนวยการเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคในชีวิตนางเอกเหมือนกัน เพราะว่านางเอกอ่ะอยากจะเอาเวลาหลังเลิกงานเนี่ยค่ะไปใช้เวลากับแม่ไปใช้เวลากับครอบครัว อย่างนี้ก็ต้องตามไปดูกันต่อว่าซูเคอหลานของเราจะทำยังไงต่อไปกับเรื่องนี้ดี โดยที่ตัวเรื่องนะคะบอกเล่าเรื่องราวมุมมองทั้งสองด้านและถ่ายทอดออกมาได้แบบน่าสนใจมากทุกคน รวมถึงแต่ละเมนูที่ทำในเรื่องก็จะเป็นการผสมผสานรายการอาหารอะแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวแฝงด้วยสตอรี่เรื่องราวต่างๆที่ดูแล้วแบบว่าทั้งหิวทั้งฟินกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ โดยที่ความฟินนอกจากใน story ของอาหารแล้ว ก็ยังได้จากอีห้าแล้วก็ซูเคอหลานที่แบบทุกคนพอตอนหลังๆอ่ะ จากไม่เข้าใจไม่ชอบหน้าใช่ไหมโอ้โห มีแต่ความฟินความหวานทำอาหารคาวยังกลายเป็นรสหวานเป็นซีรีส์ที่น้ำตาลไม่ต้องจริงๆทุกคนอาหารมันกลายเป็นอาหารหวานหมดทุกจานจริงๆค่ะที่แบบว่าเราดูแล้วเราชอบความบุกความสู้เพื่อความรักของซูเคอหลานมากๆนางเอกจะมีความแบบว่า เก่งในการเจรจาต่อรองมีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นรู้จักใช้คำพูดอะทุกคนแล้วก็สู้เพื่อความรักของตัวเองอย่างจริงจังมีความเปิดเผยมีการแสดงออกถึงความรักต่อพระเอกต่อด้วยก่อนด้วยนะเพราะแบบพระเอกอะเหมือนเขายังติดยังค้างคาอยู่กับแม่สาวมะเขือเทศไงเราก็เลยต้องแบบว่าต้องสู้ยิบตานิดนึงแต่ว่าพอโอ้โหทุกคนพออีห้าวอะเขาลืมแม่สาวมะเขือเทศได้นะก็คือริ้วเลยค่ะไปต่อมีแต่ความหวานที่เกิดขึ้นทุกจานล้วนแล้วแต่เป็นอาหารหวานจริงๆอีกอย่างที่ชอบคือชอบความแอบไปกินลูกชิ้นปลาที่นางเอกทำไว้ในตู้เย็นส่วนกลางของบริษัทค่ะพระเอกแอบไปกินโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนทั้งบริษัทอ่ะเขารู้กันว่านางเอกทำไว้สำหรับน้องแมวที่ใต้ตึกค่ะแล้วพระเอกกินด้วยความแบบอร่อยอร่อยหนักมากทุกคนแล้วพอมารู้ความจริงว่าตัวเองไปแย่งอาหารแมวกินก็คือแบบเอ้ยอาหารแมวนี้คนกินได้หรือเปล่านะอีห้าวก็กินซัดไปทุกครั้งเลยค่ะ อาหารหายไม่ต้องสงสัยประธานบริษัทซัดเกลี้ยงเลยค่ะซูเคอหลาน พร้อมด้วยเรื่องราวคู่ของเพื่อนรักสุดเปรี้ยวอย่างเมิงเมิงและน้าชายนะคะจากการพบกันในอดีตสู่การแต่งงานข้ามคืนทุกคนที่แบบว่าทั้งลุ้นทั้งซึ้งกินใจโดยเฉพาะฉากฉลองวันเกิดที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะดูแล้วก็เก็บเอาไปใช้ตามก็ดีเหมือนกันนะและเรื่องราวของคุณผู้กำกับและดาราสาวนะคะจางปี้คู่กัดคู่ซีที่ไม่รู้ว่าวางแผนจะแยกหวี่ห้าวกับซูเคอหลานยังไงให้กลายเป็นตัวเองอะสนิทกันเองแทนก็คือวางแผนเป็นสิบแผนก็คือไม่มีแผนไหนที่ประสบความสำเร็จเลยจริงๆพร้อมด้วยเรื่องราวของสูตรลับในการทำอาหารต่างๆที่แบบว่าน่ากินทุกเมนูทุกคนดูดึกๆก็คือไม่ไหวเตือนแล้วนะคะจะหิวหนักมากก็ต้องตามไปลุ้นค่ะว่าสุดท้ายแล้วอีห้าสามารถทำอาหารได้เองหรือยังสู่เคอหลานจะมีวิธีสอนแบบไหนนะเรื่องราวของทั้งสองคนจะลงเอยด้วยดีหรือเปล่าตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อได้ในเติมรักปรุงหัวใจ Dine With Love อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตามไปเสพเมนูอาหารคาวอาหารหวานสุดน่ารับประทานต่อก่อนละค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย